สารผัวพามาเดินป่านะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ
แต่งตัวอย่างกับไปเดินห้าง
แต่งตัวยังไปเดินห้าง พามาเดินป่า
ไม่ได้เตรียมกันเลย
อ่า สามกิโล ขึ้นเขา
อืมแล้วทางนี้ทางเรียบอะคะ
ดูหลานสาวฉันไปไม่เป็นเลยอะ แล้วเลยเอา
ฟางค่อย
มันไม่ลื่นหรอกลูก เนี่ยเหยียบตรงนี้
ๆค่อยๆลูกค่อยๆ
ไป
ไปเดินขายแยกออกจากกัน
ปุ้งวิ่ง หาตาเลย
Das ist so eine Landschaft wie in Kanada, wo du auch Bären hast, ne?
ธรรมชาติ ทางเดิน
ไปแล้ว
ข้างล่างน้ำตก ฮัลโหล
ฮัลโหล
เหนื่อยไหมคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
หนูน้ำตก
โอ้ สูง
ใช่ หนุนน้ำเห็นปะ
โอ้ถ้าเราตกลงไปนี่